ผมลงแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นลงเซฟตัวละครครบนะครับ ของเกม Masked Rider ทั้งหมดห้าภาคนะครับ ก็คือภาคไฟภาคคาบุกิ แล้วก็ไคแม็ก แล้วก็ จำชื่อไม่ได้ละไม่เป็นไร ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ ดังนั้นแผ่นนี้ไม่สามารถเปิดเล่นเกมได้นะครับ เป็นแผ่นลงเซฟตัวละครครบนะครับ ก็คือลงเซฟตัวละครครบใส่ Memory Card เพ ทู แบบนี้นะครับ ก็คือของคุณเองนะครับ เอาแผ่นนี้ลงเซฟตัวละครครบใส่ Memory Card เพ ทู ของคุณอีกทีหนึ่ง แล้วเอาเมมเซฟที่คุณลงเซฟแล้วเนี่ยไปโหลดใส่กับเล่นแผ่นปกติที่คุณมีอยู่นั่นแหละครับ Masked Rider เพื่อโหลดเซฟเอาตัวละครครบขึ้นมาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ อันนี้ขั้นตอนเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการลงคร่าวๆให้นะครับ ส่วนขั้นตอนอยู่ตรงนี้หมดด้านหลังนะครับ ดูได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเช็คให้ดูเมมเซฟผมก่อนนะครับว่ามีเกมไหมของอ่ามีเซฟเกมของ Kamen Rider ไหม ถ้าไม่มี ผมจะลงให้ดูเลย แต่ถ้ามีเดี๋ยวผมจะลบเซฟออกก่อนแล้วค่อยลงให้ดูครับ อ่าเมมที่ใช้นะครับต้องเป็นเมมแท้นะครับ เมมก๊อปบางตัวไม่ได้นะครับ แนะนำก็คือบางตัวได้บางตัวไม่ได้ แต่แนะนำเมมแท้ชัวร์สุดครับ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือ ตอนเข้าโปรแกรมแล้วเนี่ยครับ ถ้าใช้อุปกรณ์ต่อสัญญาณภาพแบบนี้ พี เอช ทู to เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้ สัญญาณภาพจะไม่ขึ้นนะเมื่อเข้าโปรแกรม หรือสาย component ห้าหัว เขียวน้ำเงินแดงขาวแดงภาพก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้องใช้เฉพาะสาย เอ วี นะครับ สาย เอ วี ที่มันเขียนเอ่อที่เป็นสามหัวนะครับ อย่างนี้นะครับ เหลืองแดงขาวนะครับอ่าอันนี้มีแจ้งไว้ให้ทราบแล้วนะครับ โอเคผมให้ดูเมมเซฟก่อนนะครับ อ่าผมเห็นแล้วนะครับมันที่คือ Masked Rider Kamen Rider Kamen Rider Kamen Rider อันนี้ห้าภาคนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลบทิ้งแล้วลงให้ดูใหม่ อันนี้คาบุโตะนะครับ อันนี้ก็ฮิเบกิ นี้ไคแม็กนะครับ ผมลบทิ้งเลย เดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งครับ พื้นที่ในการเซฟก็อยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบ นะ อันนี้ แปดสิบ เลยนะครับ ดังนั้นพื้นที่เซฟตรงนี้ต้องมีเหลือด้วยนะครับ ถ้าไม่มีเหลือพอก็เซฟ ลงไม่ได้นะ แล้วก็ถ้ามีเซฟอยู่ก็ให้ลบทิ้งก่อนนะครับ หรือถ้ากลัวว่าจะผิดพลาดอาจจะก๊อปเซฟเก็บไว้ก็ได้นะครับอ่าอันนี้ไม่มีเซฟดราก้อนบอลแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ ไม่มีเซฟคาเมนไรเดอร์แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมลงให้ดูเลย ใส่แผ่นนะครับ ใส่แผ่นปกติเหมือนใส่แผ่นเกมเลยครับ แล้วก็เสียบเมมเซฟของคุณนะครับ ที่ไม่มีเซฟ เกมคาเมนไรเดอร์อยู่นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องปกติ อย่าลืมนะครับ สายสัญญาณต้องเป็น เอ วี นะครับ เหลืองขาวแดงเท่านั้นนะครับ เพราะไม่งั้นเวลาเข้าโปรแกรมแล้วภาพไม่ออกครับ มันต้องใช้สาย เอ วี เมื่อเข้าหน้าโปรแกรมแล้วนะครับ ขั้นตอนก็คือเลือกคำสั่งที่สองนะครับ Memory Card Manager นะครับ กดปุ่มกากบาทหรือปุ่ม X นะครับ ปุ่มนี้นะ กดไปเลยครับ อยู่ที่คำสั่งแรกครับ Install Infinity Manager กดปุ่มกากบาทได้เลยครับ รอจนข้อความเปลี่ยนเป็น Install Error เห็นไหมครับ กดปุ่มกากบาทอ่ะ ต่อไปคำสั่งที่สอง Install Application นะครับ กดปุ่มกากบาท ถ้ากดไปเข้าไปแล้วปุ๊บ ข้อความเปลี่ยนเลยปั๊บ แสดงว่ามีปัญหานะครับ อันนั้นคือมันยังไม่ก๊อป เพราะตอนนี้มันกำลังก๊อปลงไปอยู่นะครับ ดังนั้นกดปุ๊บยังไม่เปลี่ยนทันทีทันใด แต่ถ้าเปลี่ยนทันทีทันใด อาจจะเป็นที่ mem save คุณเสียบไม่ดี หรือ mem save คุณเต็ม หรือ mem save ของคุณมันเป็นเมมก๊อปที่ใช้ไม่ได้นะครับ หรือเมมคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ปกติก็จะเป็นที่เมมหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันก๊อปลงไม่ได้นะครับ พอมันใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วข้อความมันถึงจะเปลี่ยน อันนี้คือก๊อปเสร็จแล้วนะครับ ตามข้อความที่ผมลงแจ้งไว้ในนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปปุ่มกากบาทได้เลย เสร็จแล้วครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูเซฟนะครับ เมมเซฟผมก็ยังใช้ตัวเดิมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดึงหรืออะไรเลยนะอ่ะ อ่ะโผล่มาแล้วเห็นไหมครับห้าภาคหนึ่งสองสามสี่ห้านะ นะครับคาบุโตะ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว แปดสิบแปดสิบร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบร้อยเก้าห้า ร้อยเก้าห้าสองร้อยยี่สิบห้าสองร้อยสามสิบสาม สองร้อยสามสิบสาม สามร้อยสิบสามต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ประมาณ สามร้อยสิบสาม เค นะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ อย่าพอดีเป๊ะนะ เอาตีเป็น สามร้อยยี่สิบ เค ครับ ต้องมีพื้นที่เหลือ ถ้าตรงนี้มีพื้นที่ไม่เหลือพอ สามร้อยยี่สิบ เค ไปลบไฟล์เซฟอันอื่นออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันก๊อปลงไม่ได้ เพราะเวลามันก๊อปลง มันเลือกไม่ได้นะครับ ว่าจะเอาแค่ภาคนู้นภาคนี้ไม่ได้ครับ มันลงมันลงทั้งหมดห้าภาคเลย แล้วถ้าคุณอยากจะลบคุณก็ลบไปเลยนะครับ คุณไม่อยากเอาภาคนี้คุณลบออก คุณไม่อยากเอาภาคนี้คุณก็ลบออกไป นะครับ แต่เวลาลงมันลงหมดเลยนะครับ เพราะผมใส่ให้ทุกภาค เพราะถ้าใส่แค่ภาคเดียว มันก็จะดูน้อยไปก็เลยใส่ให้ครบทุกภาค เพราะมันสามารถใส่ทุกภาคได้ แต่บางบางเกมมันใส่ทุกภาคไม่ได้เราก็จะไม่ใส่นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ ให้ดูครับว่าเซฟใช้ได้แล้ว อ่ะ คราวนี้แหละครับ คุณก็ใส่แผ่นเกมของคุณเลย Masked Rider ภาคไหนก็ได้ที่คุณมีอยู่ห้าภาคเนี่ย คุณก็ใส่เข้าไป แล้วคุณก็เข้าเล่น มันก็จะโหลดเซฟขึ้นมาจากที่ที่คุณลงนี่แหละครับ มีตัวละครครบ เพราะว่าเซฟพวกนี้มันเล่นจบ มีตัวละครครบปลดล็อกไว้แล้ว คุณก็ไปใช้เล่นต่อได้ เซฟลบลงใหม่ได้ ลงกี่ครั้งก็ได้ครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ จนกว่าแผ่นมันจะเล่น แผ่นมันเสียไปเลย หรือโอ้อ่านไม่อ่านแผ่นนั่นแหละครับ ดังนั้นจะลงจะเซฟจะทับก็ไม่มีผลอะไรครับ อ่า โอเคนะครับ แผ่นไม่มีปัญหานะครับ เปิดลงเซฟได้ปกตินะครับ